ร้องศูนย์ดำรงธรรมไปรษณีย์ประกาศซื้อขายที่ดินสร้างไปรษณีย์อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ไม่โปร่งใสเอื้อพวกพ้องจี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ วันที่ 13 มีนาคม 2563 นายธีรศักดิ์ สุดดวง อายุ 47 ปี อยู่บ้านเลขที่ 10 หมู่ 9 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ได้เดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่ เพื่อร้องขอความเป็นธรรม และให้มีการตรวจสอบการประมูลจัดซื้อที่ดินของบริษัทไปรษณีย์ไทย เพื่อสร้างอาคารสำนักงานไปรษณีย์อำเภอเขาพนม หลังสงสัยในความไม่โปร่งใส โดยมีนายสมปอง รัตนะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่ รับเรื่อง นายธีรศักดิ์กล่าวว่าตามที่บริษัทไปรษณีย์ไทยได้เปิดให้มีการเสนอขายที่ดินเพื่อจัดสรรสร้างไปรษณีย์อำเภอเขาพนมมีการเปิดซองประมูลถึง 3 ครั้งในครั้งที่ 1 มีผู้ยื่นซองเสนอขายที่ดินจำนวน 5 ราย ครั้งที่ 2 มีผู้ยื่นซองจำนวน 8 ราย และครั้งที่ 3 จำนวน 5 ราย ซึ่งในครั้งที่ 1 และ 2 ตนได้ยื่นซองถูกต้องตามประกาศแต่กลับไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยทางไปรษณีย์แจ้งว่าที่ดินของตนไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ทั้งที่ที่ดินของตนที่เสนอขายได้ตรวจสอบแล้วถูกต้องนายธีรศักดิ์กล่าวด้วยว่าการเปิดประมูลซื้อที่ดินของบริษัทไปรษณีย์ถึง 3 ครั้งเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพวกพ้องของคนในบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดหรือไม่โดยเห็นได้จากพฤติการในการประกาศซื้อขายตั้งแต่ครั้งแรกได้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยบุคคลกลุ่มนี้อ้างว่าตัวเองรู้จักกับบุคลากรของไปรษณีย์ซึ่งมีตำแหน่งระดับหัวหน้าใหญ่อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นคนที่สามารถกำหนดซื้อขายที่ดินในครั้งนี้ได้ได้มีการยื่นซองประมูลขายที่ดินด้วยแต่เอกสารไม่ครบส่วนรายอื่นๆที่ได้ยื่นไปก็ไม่มีการพิจารณาและจากการประกาศเสนอขายที่ดินครั้งแรกบุคคลกลุ่มนี้ไม่สามารถหาที่ดินตามประกาศได้ทันเป็นเหตุให้มีการยกเลิกและประกาศซื้อขายใหม่ครั้งที่ 2 ทั้งที่ที่ดินที่ตนยื่นเสนอขายครั้งที่ 1 ถูกต้องตรงตามเงื่อนไขทุกประการแต่ไม่ได้รับการพิจารณาและไม่มีการแจ้งถึงสาเหตุและมีการประกาศครั้งที่ 2 อีกตนก็ได้ยื่นอีกพร้อมกับบุคคลกลุ่มดังกล่าวและคนอื่นอีก 8 รายคณะกรรมการเปิดซองต่อหน้าผู้เสนอขายทุกรายปรากฏว่าเอกสารของบุคคลกลุ่มดังกล่าวไม่ถูกต้องตรงตามเงื่อนไขประกาศอีกเป็นเหตุให้มีการยกเลิกและประกาศซื้อขายใหม่เป็นครั้งที่ 3 วันที่ 12 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมาซึ่งกลุ่มบุคคลดังกล่าวก็ได้รับการพิจารณาตามที่คาดไว้นายธีรศักดิ์กล่าวด้วยว่าการประกาศจัดซื้อที่ดินสร้างไปรษณีย์อำเภอเขาพนมในครั้งนี้ตนเชื่อว่าไม่มีความโปร่งใสเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลภายในองค์กรหรือบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ชาติตนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการตรวจสอบประมูลในครั้งนี้เพื่อให้ความเป็นธรรมกับตนและคนอื่นๆอีก 6-7 รายด้านนายสมปองกล่าวว่าหลังจากนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่ก็จะทำหนังสือสอบถามไปยังบริษัทไปรษณีย์กระบี่ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและชี้แจงให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่ทราบเพื่อจะได้แจ้งให้ผู้ร้องทราบต่อไป
ครับในส่วนของศูนย์ธรรมก็จะมีหนังสือให้ทางไปรษณีย์กระบี่นะครับได้ ตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็ชี้แจงกับทางศูนย์ธรรมทราบเพื่อจะได้แจ้งกับผู้ร้องทราบต่อไปครับ
ครับคาดว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ7 วันทำการนะครับโดย หลักเกณฑ์ของทางศูนย์ธรรม